ข้อดีของการใช้กล้องดิจิตอลแบบ mirrorless เนี่ยก็คือเรามองภาพผ่านจอมอนิเตอร์นะครับไม่ว่าจะ แอล ซี ดี หรือ อี วี เอฟ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเซตกล้องเนี่ยให้แสดงค่าและไม่แสดงค่าอะไรก็ได้นะครับเราสามารถเซตกล้องได้โดยการเข้าไปที่ฟังก์ชัน กล้อง Fujifilm นะครับ เมนู Setup Screen Setup Display Custom Setting ลองมาดูนะครับว่ามีอะไรให้เราเปิดบ้าง Framing Outline นะครับ ให้แสดงตาราง Electronic Level แสดงเส้นระดับน้ำ Focus Frame นะครับ แสดงกรอบตำแหน่งโฟกัส เอ เอฟ Distance Indicator แสดงสเกลระยะชัดนะครับ ในระบบ Auto Focus เอ็ม เอฟ Distance Indicator แสดงสเกลระยะชัดในระบบ Manual Focus Histogram นะครับ แสดงกราฟ Histogram Live View Highlight Alert แสดงแถบสีดำนะฮะ เตือนเมื่อส่วนสว่างสว่างเกินไป Shooting Mode แสดงระบบถ่ายภาพ Aperture Speed ไอ เอส โอ แสดงค่าช่องรับแสงความเร็วชัตเตอร์ แล้วก็ความไวแสง Information Background แสดงรายละเอียดของภาพ Exposure Compensation Digit นะครับ แสดงค่าชดเชยแสงเป็นตัวเลข Exposure Compensation Scale นะฮะ แสดงค่าชดเชยแสงเป็นสเกล Focus Mode แสดงระบบโฟกัส Photometry นะครับ แสดงระบบวัดแสง Shutter Type แสดงระบบชัตเตอร์ว่าเป็น Mechanic หรือ Electronic หรือระบบอื่น Flash นะครับ แสดงความพร้อมในการทำงานของ Flash White Balance นะครับ แสดงค่าการทำงานของ White Balance Film Simulation นะครับ แสดงโหมดสีของภาพ Dynamic Range แสดงค่าของ Dynamic Range ที่ได้ตั้งเอาไว้ Boost Mode นะครับ แสดงการทำงานของ Boost Mode ว่าตั้งไว้ที่โหมดไหน Frame Remaining แสดงจำนวนภาพที่ยังถ่ายได้ Image Size Quality นะครับ แสดงขนาดภาพแล้วก็คุณภาพของไฟล์ที่ตั้งไว้ Movie Mode Record Time นะครับ แสดงโหมดวิดีโอที่ตั้งไว้แล้วก็เวลาที่บันทึกภาพได้ สามสิบห้า มิล Format Mode นะครับ แสดงการทำงานในโหมด Full Frame Image Transfer Order นะครับ แสดงการส่งข้อมูลไปยังสมาร์ทโฟน Mic Level นะครับ แสดงระดับความไวของไมโครโฟนในโหมดวิดีโอ Guidance Message นะครับ เป็นคำแนะนำในการทำงาน Battery Level นะครับ แสดงระดับแบตเตอรี่ Framing Outline นะครับ แสดงขอบเขตภาพ ในกล้อง Fujifilm บางรุ่นเนี่ยสามารถให้กล้องแสดงตัวอักษรขนาดใหญ่ได้นะครับ โดยเข้าไปที่เมนู Setup Screen Setup Line Indicator Mode อี วี เอฟ นะครับ ถ้าเราเปิด on เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวอักษรขนาดใหญ่แทนนะครับ อันนี้เราตั้งได้ทั้ง อี วี เอฟ และ แอล ซี ดี เลย นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถตั้งการแสดงข้อมูลที่ อี วี เอฟ และ แอล ซี ดี เนี่ยในโหมด Line Indicator ได้นะครับ โดยการตั้งที่ Line Indicator Display Setting แล้วเข้าไปเปลี่ยนว่าจะให้แสดงอะไรที่ตำแหน่งไหนได้เลย เรายังตั้งสีและ Contrast ของเมนูได้นะครับ ที่ Information Contrast Adjust เลือกระดับได้ว่าจะเป็น High Contrast Standard Low Contrast Dark Ambient Light นะครับ ซึ่งจะแสดงตัวอักษรเป็นสีส้ม ในกล้องรุ่นบนอย่าง จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยยังสามารถตั้งระบบการทำงานได้เยอะมากนะครับ เช่น การแสดงข้อมูลที่จอ แอล ซี ดี ด้านบน การแสดงข้อมูลจอ แอล ซี ดี ด้านหลังนะครับ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ เลือกได้ทั้งสีทั้งพื้นหลังความสว่าง แล้วก็ข้อมูลที่จะมาแสดง ในการใช้งานเนี่ยเราสามารถเลือกให้กล้องแสดงข้อมูลได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Display ไล่ไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มตั้งแต่แสดงข้อมูลปกติไม่แสดงแสดงเฉพาะข้อมูลในการถ่ายภาพ ซึ่งโดยปกติเนี่ยผมจะให้กล้องแสดงข้อมูลทั้งหมดนะครับ ยกเว้นตัว Highlight Alert เพราะว่ามันรกตามาก พอเราจะถ่ายภาพจริงเนี่ยเราจะปิดข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ เพราะต้องการเห็นเฉพาะภาพเท่านั้นนะครับ มีข้อมูลเยอะแยะแล้วมันจะรกรบกวนสายตา ในกล้อง Sony เนี่ยสามารถตั้ง Information ในจอได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่มากนักนะครับ สิ่งแรกที่ตั้งได้ก็คือ Grid Line มีให้เลือกก็คือ Rule of Thirds นะครับ แบบกด สาม ส่วน Square Grid เป็นตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัส Diagonal Square Grid นะครับ เป็นจัตุรัสแล้วก็เป็นมีเส้นแนวทะแยงด้วย เวลาถ่ายภาพเนี่ยเราสามารถให้กล้องแสดงข้อมูลที่ แอล ซี ดี หรือ อี วี เอฟ หรือในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยการกดปุ่ม Display ไล่ไปเรื่อยๆ การที่เราปรับให้กล้องเนี่ยแสดงข้อมูลต่างๆ บนจอ แอล ซี ดี ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ ก็มีข้อดีทำให้เวลาเราอยากรู้ว่าเราถ่ายภาพโดยใช้ฟังก์ชันอะไรอยู่เนี่ย เราดูที่จอ แอล ซี ดี ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งไล่เมนูว่าตอนนี้เราปรับอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่อยากให้มันแสดงเนี่ย เราแค่ก็กดปุ่ม Display เท่านั้นเอง ข้อมูลมันก็หายไปนะครับ ก็ทำให้เราถ่ายภาพได้สะดวกขึ้น แล้วก็สนุกกับการถ่ายภาพมากขึ้นด้วย